สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมและท่านสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นแนวทางสู่ปักหลักหน่วยล่างแบบคู่คี่ดิน2ตัวนะครับ แนวทางสูตรนี้นะครับ เข้ามา6งวดติดนะครับซึ่งสถิติในงวดนี้เป็นสถิติงวดที่7ผมจะมาคำนวณให้ชมกันเป็นงวดแรกสำหรับแนวทางสู่หน่วยล่างสูตรนี้นะครับดิน2ตัวนะครับนี่จะเป็นสถิติ ในงวดที่6ที่ผ่านมาครับสูตรนี้ได้2กับ6นะครับผลออก2 6นะครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะมาเทียบกับสูตร เด่นล่างนะครับแบบ2ตัวสูตรนี้นะครับเป็น สูตรเก่านะที่ยังเข้าดีนะครับสูตรนี้ได้2กับ3งวดที่ผ่านมาออก2 6นะครับ อันนี้จะเป็นแนวทางสู่เด่นเวล่างนะครับ แบบคู่คี่ ซึ่งวันนี้นะครับ ผมจะมา วางให้ชมกันนะครับก็จะเป็นแนวทางงวดวันที่1สิงหาคม 2568 ก่อนจะไปคำนวณเรามาดูสถิติสูตรนี้กันก่อนครับสถิติ ในงวดนี้ งวดแรกนะครับที่สูตรนี้เริ่มเดินนะครับได้2กับ6งวดแรกได้เลขคู่ครับออก0 6เข้าตัวที่2ครับ มาที่ตำแหน่งหน่วยล่างนะครับ ในงวดที่2ครับสูตรนี้ได้3กับ7ผลออก8 7เข้าตัวที่2ครับ มาที่หลักหน่วยครับ ต่อมางวดที่3สูตรได้6กับ0ออก2 0เข้าตัวที่2มาที่หลักหน่วยครับ งวดที่4สูตรได้6กับ0ออก0 6เข้าตัวแรกครับ มาที่ตำแหน่งหน่วย ถูกเป็น4งวด ต่อมางวดที่5ครับสูตรนี้ได้7กับ1งวดที่5ได้เลขคี่ครับเด่น7กับ1แล้วออก9 1เข้าเลขเด่นตัวที่2มาที่หลักหน่วยครับ ต่อมางวดที่6นะที่ผ่านมาสูตรนี้ได้2กับ6ออก2 6เข้าตัวที่2ครับ มาที่ตำแหน่งหน่วยแรก จากสถิตินะสูตรนี้ เข้ามาที่หลักหน่วย6งวดติดเลยนะครับสถิติงวดนี้จะเป็นงวดที่7ที่ผมจะมาคำนวณให้ดูกันสำหรับ FC ตามอยู่นะครับ ก็พร้อมกับ ทางเลขล่างงวดนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเทียบชนดูกันครับ นะครับ สูตรนี้ครับผมจะคำนวณให้ดู ตั้งแต่งวดแรกที่สูตรเริ่มเดินนะครับ วิธีคิดสำหรับแนวทางสูตรนี้นะครับก็จะใช้ข้อมูลจากผลสลากจะเริ่มตั้งแต่ในงวดที่ออก2 6 6 2 2 7นะครับ จะใช้ผลของรางวัลที่1ในงวดนี้เป็นตัวตั้งครับ วิธีคิดสูตรนี้ครับใช้หลักหมื่นบวกกับหลักพันบวกกับหลักสิบบนบวกกับหลักสิบแรงบวกกับหลักหน่วยแรงแล้วก็บวกด้วย5คงที่ครั้งครับ มาลองบวกเทียบดูครับ นำ6บวก6ได้12บวก2เป็น14บวก8 22 27 32ครับ วันแรกสูตรนี้บวกกันได้2ได้2กับ6บวกนับไป4แต้มเป็น6ครับ ผลออกจะ85ออก06ครับ ในงวดแรกเข้าตัวที่2ครับมาที่หลักหน่วย งวดต่อมานะครับสถิติ งวดที่2ก็นำเลขที่ออกในงวดนี้มาคำนวณเทียบดูครับ ผลของรางวัลที่1ในงวดนี้คือ2 1 3 3 8 8นะครับ มาคำนวณดูกันครับส่วนนี้วิธีคิดใช้หลักหมื่นบวกกับหลักพันบวกกับหลักสิบบนบวกกับหลักสิบแรงบวกกับหลักหน่วยแรงครับ แล้วก็บวกด้วย5คงที่อีกครั้ง นำ1บวก3เป็น4 4บวก8 12บวก18บวก5 23ครับ ในงวดที่2สูตรนี้บวกกันได้3กับ7ผลออก87ครับ เข้าสูตรที่2นะครับ ในงวดต่อมางวดที่3ครับ เราใช้ข้อมูลจากงวดนี้ เป็นตัวตั้งครับ ผลของรางวัลที่1ในงวดที่ออก87คือ2 5 1 3 0 9มาคำนวณเทียบดูครับ สูตรนี้วิธีคิดใช้หลักหมื่นบวกกับหลักพันบวกกับหลักสิบแรง บวกกับหลักสิบบนบวกกับหลักสิบหน่วยแรงครับแล้วก็บวกด้วย5คงที่อีกครั้ง มาบวกเทียบดูครับ นำ5บวก1ได้6 6บวก8 14บวก7 21บวก5ได้26บวกนำไป4แต้มได้0ในงวดที่3ออก20ครับ สูตรนี้ได้6กับ0นะครับออกทางจะ87แล้วมาดูในใบนี้กันครับออกทางจะ87คือ20นะครับ นะก็เข้าตัวที่2นะมาที่หลักหน่วยครับ งวดต่อมาครับสถิติงวดที่4ก็ใช้ผลของรางวัลที่1ในงวดนี้ คือ5 5 9 3 5 2ผลที่ออกในงวดนี้มาตั้งคำนวณเทียบดูครับ สู่ใช้หลักหมื่นบวกหลักพันบวกหลักสิบบนบวกหลักสิบหน่วยล่างครับแล้วก็บวกด้วย5คงที่ครั้ง ส่วนนี้ที่เห็นจะเป็นวิธีคิดของแนวทางสูตรนี้เด่นหน่วยล่างนะครับแบบคู่คี่2ตัวเด่นดีนั่นครับ5บวก9ได้14บวก5 19บวก2 21 26ในงวดนี้บวกกันได้6กับ0นะครับ ผลออก06นะครับ เข้าตัวแรกเลยครับมาที่หลักหน่วยครับ ถูกเป็น4งวด นี่คือสถิติงวดที่4สถิติงวดต่อมาคืองวดที่5ครับ ในงวดที่5ครับใช้ข้อมูลจากงวดนี้มาคำนวณเทียบรวมครับ สูตรนี้ใช้หลักหมื่นบวกหลักพันบวกหลักสิบบนบวกหลักสิบหน่วยล่างแล้วก็บวกด้วย5คงที่ครั้งครับ มาบวกดูครับนำ7บวก9ได้16บวก6 22 27ในงวดนี้บวกกันได้7กับ1นำผู้4แต้มเป็น1นะครับนี่คือเลขดิน เลขดินล่างที่ได้ในงวดนี้คืองวดที่5ครับได้7กับ1ในงวดที่ออกถัดจาก06คือ91ครับ ออก91เข้าตัวที่2มันหลักหน่วยล่างครับ สี่งวดต่อมา งวดที่6นำเลขที่ออกในงวดนี้มาคำนวณเทียบรวมครับ ส่วนนี้วิธีคิดใช้หลักหมื่นบวกหลักพันบวกหลักสิบบนบวกหลักสิบหน่วยล่างแล้วก็บวกด้วย5คงที่กลางครับ มาลองบวกเทียบดูครับ สูตรนี้นะ นี่จะเป็นวิธีคิดนะครับ4บวก9ได้13 17บวก9 26 27 32นำไป4แต้มเป็น6อันนี้จะเป็นสถิติ งวดที่6ที่ผ่านมาสูตรนี้ได้2กับ6นะครับ ออก2 6เลขดินที่เข้าหลักหน่วยคือเลข6นะครับถูกเป็น6งวดนะครับ จากสถิตินะสู่เข้ามาที่หลักหน่วย6งวดติดเลยนะนี่จะเป็นสถิติงวดแรกครับที่สูตรนี้เริ่มเดินนะครับ งวดต่อไปก็จะเป็นงวดวันที่1สิงหาคม2568เรามาลองคำนวณดูกันครับสูตรนี้ เลขดินได้จะมีเลขอะไรบ้างเนาะ ก็ใช้ข้อมูลจากในงวดนี้เป็นตัวตั้งครับ ส่วนในวิธีคิดใช้หลักหมื่นบวกกับหลักพันบวกกับหลักสิบบนบวกกับหลักสิบหน่วยล่าง แล้วก็บวกด้วย5คงที่ครั้งครับ นำ4บวก5ได้9 9บวก2ได้11บวก2ได้13 19บวก5คงได้24เอาเฉพาะตัวท้ายเป็นตัวเด่นตัวแรกครับ มาบวกไป4แต้มครับ เลขเด่นตัวที่2ที่ได้คือเลข8ครับฉะนั้นหลักหน่วยแรกวันนี้ครับมี4กับ8นะครับความน่าจะเป็นนะถ้าจะ สถิตินะที่สูตรนี้เข้ามานะครับเด่นหลักหน่วยครับวันนี้ได้4กับ8นะครับ ถ้าชอบสูตรนี้แคปหน้าจอกันไว้ครับ สถิติงวดนี้เป็นสถิติงวดที่7สูตรได้4กับ8ครับ ถ้าเรามาเทียบกับสูตร เด่นล่างนะ สูตร ที่เข้าต่อจากในงวดที่ผ่านมานะจะมีสูตรอันนี้กับอีกสูตรหนึ่งนะสูตรอันนั้นได้5กับ6นะครับ สูตรนี้นะครับเป็นสูตรที่เข้าดีเนาะ12งวดติดเลย นะครับสถิติ ในงวดนี้เป็นสถิติงวดที่13นะครับสูตรนี้ได้3กับ4นะครับ สูตรนี้ได้3กับ4งวดนี้ งวดแรกที่ลงให้ไปจะเป็นงวดวันที่1กรกฎาคมนะครับ ก็เข้ามาต่อเนื่องเลยครับ สำหรับสูตรเด่นล่างนะสูตรนี้แบบ2ตัวนะครับวันนี้ได้3กับ4ครับส่วนสูตรนี้ เป็นสูตร เด่นหน่วยล่างนะครับแบบคู่คี่ วันได้4กับ8นะครับก็ชนเด่น4นั่นครับ ส่วนอีกสูตรจะเป็นทางเลขล่างครับสูตรนี้ก็เข้าดีนะครับ งวดที่ผ่านมาครับสูตรได้2 3 4 5ครับออก2 6นะครับ ในงวดนี้ครับก็ได้2 3 4 5ครับก็ชน4นะครับ จะมีงวดที่มา2ตัวนะสำหรับทางเลขล่างสูตรนี้ ในงวดที่ออก2 0นะครับมา2ตัว สู่หน่วยแรกงวดนี้ครับคำนวณได้4กับ8นะครับเราพิจารณานะครับ งวดนี้ดิน4กับ8ที่หลักหน่วยแรกครับ ประมาณนี้ครับ คิดยังไงครับสูตรนี้คอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ